นี่ การเป็นพลเมืองดีนะ เขาทำกันที่ไหนก็ได้ในบ้านนอกบ้านเหมือนกัน
ทำไม่เป็นหรอก ไม่เคยทำหรอกไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้ทำไมเอ่อน้องออสโง่ขนาดนี้ล่ะครับ
อืมก็ทำให้ดูหน่อยดิ
พี่บ๊อบ จัด
ฮะ
จัด
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวโม่ให้ดู
อะไรโม่ นี่ อืมเฮ้ยอืมไง
น้องออส
ฮะ
ถามจริงๆอ่ะ ไม่คิดจะช่วยกันบ้างเลยเหรอ ทำตัวเป็นพลเมืองดีบ้างเซ่โตจนเลียตูดหมาไม่ถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่โตจนสุนัขเลียก้นหมาไม่ถึงแล้ว ไม่ใช่อีกโตจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้วนี่ถูกแล้ว
อ้าว เออใช่ <laughs> ว่าไง
ไอการที่ใช้ทำเป็นพลเมืองดีอะไรเนี่ย เขาก็ไปทำกันข้างนอกที่มันเกี่ยวอะไรกับที่บ้าน
อ่าไม่รู้จริงนะ
เออไม่เข้าใจ
เออ นี่ การเป็นพลเมืองดีนะ เขาทำกันที่ไหนก็ได้ในบ้านนอกบ้านเหมือนกัน
ทำไม่เป็นหรอก ไม่เคยทำหรอกไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้ทำไมเอ่อน้องออสโง่ขนาดนี้
อืมก็ทำให้ดูหน่อยดิ
อ่ะพี่บ๊อบ จัด
ฮะ
จัด
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวโม่ให้ดู
อะไรโม่
อ้าว demo demo
demo โอเค demo
ทำกันอย่างนี้
demo
เช็ดบนโต๊ะอย่างนี้ นี่เห็นไหม ปัดฝุ่นออกให้หมดก่อนใจป่ะ นี่เห็นไหม ฝุ่นน้องเราเลย
ยากอะไรกันนัก
แบบนี้
เออ
เออรอยนิ้วมือนิ้วมือหาย
ใช่จะไม่ยากอะไรเข้าใจยัง เข้าใจไหม ไม่รู้เรื่องเลยไง
ก็จบ ตรงไหนมันสกปรกตรงไหนไม่ไม่เงาก็แค่ให้มันเงาหน่อย
เออเนี่ยใต้ตุ้งใต้ตู้เนี่ย
เออ
เออ
ฝุ่นทั้งนั้น เราต้องช่วยกันเป็นพลเมืองดีช่วยกันทำช่วยกันรักษา นี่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 เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ยทำเป็นตัวอย่างให้ดูทำแบบเนี้ยเข้าใจยัง
อ๋อก็ทำกันอย่างนี้เหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่แหละก็แค่นี้เองอะฮะ จำได้ปะ
จำได้
เออ
เอ้ยทำไมต้องให้อธิบายอะไรทั้งหนาโง่จริงๆ
อืม
อ๋อคงโง่จริงนั่นแหละไม่อยากรู้ว่าไอ้การทำความดีเขาทำแบบนี้ก็ได้
คราวหลังก็อย่าให้สอนกันเยอะๆสิ ทำไมโง่เงี้ย
ไม่อยากรู้เลยว่าไอ้การทำความดีแบบนี้เขาก็ทำได้ไง
อืม
ไอ้ก็ วันนี้มัน อืมมันหมดแล้วนี่ วัดไม่มีอะไรทำแล้วมั้ง ก็ทำเสร็จแล้วอ่ะ
อ้าว แล้วทำไมออสเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายอย่างเงี้ย หลอกให้เราทำจนเสร็จ
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
อขี้เกียจก็เท่านั้น
เฮ้ย
ปากด้วย
เฮ้ย
อะไรเหรอคะอานิกกี้ เจ้าเล่ห์เพทุบาย
อ๋อพอดีอาอาเนี่ยกำลังว่าออสเขาเป็นคนหลอกลวงอ่ะหลอกคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยลูก
อ๋อค่ะ พอดีแอนเกิดไม่ทันนะคะ
อ่า
งงในงงจริง
งงในงง
งงไงงง ฟังแล้วยิ่งงงอ่ะ
อืมพวกอาอาก็เกิดไม่ทันลูก
ๆ เบื่อคนแก่
นี่แหละครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเป็นพลเมืองดีเราเริ่มต้นที่ไหนก็ได้ ไม่งงนะ
จริงหรือจริงครับ มุกตบท้าย
น่า
บ๊ายบาย
เคลียร์กันอะไร